สวัสดีเช้าที่สดใสของแม่ฉันล้วนๆเลย เมื่อกี้ยายเคลียร์กะโหลกให้บาบนึงค่ะ จะกินอะไรในถ้วยนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ จะกินแต่ของยาย เวลากินข้าวทีไรนอกจากกับข้าวที่อยู่ในวงข้าวแล้ว ก็จะมีแมวค่ะที่อยู่ในวงข้าวด้วย นี่คือช่องแคบตระกูลเสี่ยวค่ะ เสี่ยวเอ๋อ เสี่ยวอ้าย เสี่ยวฟู เสี่ยวไป คือเขาครบหมดทุกตัวแล้ว มันก็เป็นเสื่อผ้ายางธรรมดาที่เอาไว้ปูนั่งค่ะ แต่แมวชอบมาพ่นเล็บ ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้ว ให้แมวพ่นเล็บไป แมวเขาเป็นสัตว์ที่มีความขยันมากเนาะ หานู่นหานี้ทำไปเรื่อยค่ะ ที่พ่นเล็บก็หาเป็นสิบเป็นร้อยทั่วบ้านนะ ออกจากนู้นมาเข้านี้ก็สมเป็นอ้ายเนาะ สงสัยเมื่อวานนี้เข็ดหลาบ วันนี้ก็เลยไม่เข้ามุ้ง ยายลงมาเล่นตั้งแต่เช้า เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งย่างปลาหมึกไป ก็เป็นทั้งคนทั้งแมวแหละที่กินด้วยกัน แต่ปรากฏว่าเจ้าเสี่ยวไปขโมยไปเบิดถุงเลยค่ะ ต้องมาย่างใหม่ กลิ่นมันเตะจมูกเนาะ เรียกแมวได้ดีเหลือเกินค่ะ ไม่ต้องเรียกก็มาครบทั้งสี่ตัว ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักความมะยุมะยะเป็นแบบใด ดูนี่เลยค่ะ นี่คือความมะยุมะยะที่แท้จริง พื้นที่แคบแค่ไหนเขาก็สามารถอยู่ได้ค่ะ เขาไม่สนว่าตรงนั้นจะเป็นขาใคร ไปต่อกันที่เก็บมะม่วงกันค่ะ มะม่วงก็คือมะม่วงเกือบสุกค่ะ ลูกเดียว ลูกเดียวเขารอทั้งบ้านนี้ งงมาก มะม่วงเต็มต้นสุกลูกเดียว และไอ้ตัวนี้ก็คือติดเล่นค่ะ ติดเล่นก็จะงุมหัวให้มาบเข้าไปเลย เอ้า ทำไมไม่เล่นล่ะ เก็บมาให้หน่อย ก็คือใช้ก็คือบ่ได้เลย อะ กินไหม เราบอกกินไหม ที่จริงเป็นของยายนะ ให้ยายกิน แต่ว่าให้แมวกินก่อน แมวบอกว่าไม่กิน ไม่กิน เอาไป มีแมวตั้งสี่ตัว แต่มีตัวเดียวที่มาช่วยเก็บมะม่วง ขึ้นบ้านมากินข้าวเสร็จทุกตัวก็จะมีภารกิจของตัวเอง บางตัวก็จะออกไปทำงงทำงานเนาะ อย่างวันนี้เจ้าสีอ้ายไม่ได้ไปค่ะทุกคนค่ะ เขานอนอยู่บ้าน สงสัยเมื่อวานนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจเนาะ ขังมุ้งตัวเองเนาะ อยู่ตัวคนเดียวเขารอแค่แล่อยู่ดี เศร้ามากเลยค่ะ เป็นการนอนที่เศร้าที่สุดในชีวิต และไก่บ้านนี้ก็ขยันขันเหลือเกิน บ่าย 2 บ่าย 3 ก็ขันเนาะ กว่าอ้ายจะมาถึงจุดนี้ได้ บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเรื่องง่ายๆ อ้ายไม่ทำค่ะ อย่าได้เศร้าเสียใจไปเลยอ้าย อ้ายยังมีเพื่อนอยู่ นั่นก็คือ เจ้าเสี่ยวไป เจ้าปัญหา เข้าไปนอนตอนใดแล้วบัดทีนี้หาออกบ่ได้อีกคือเก่า อยากออกอยากให้ช่วยค่ะ แต่ว่าไม่อยากร้องเนาะ อุ้ย เราก็ส่งเสียงให้สักหน่อยก็ยังดี ลองเขาออกเองโดยใช้ขนมแมวล่อว่าเขาจะออกได้ไหม ก็มีตัวที่ทั้งอยากออกแล้วก็ตัวที่ทั้งอยากกินเนาะ เฮ้ย กลิ่นมันเตะจมูกไปแล้ว หูดังพึ่งวึบพึ่งวึบแล้ว ไอตัวข้างในมุ้งน่ะไม่เท่าไหร่ละ ไอตัวข้างนอกนี่คือปัญหาใหญ่เลย คือจะแย่งเขากินนะ แต่ว่ารอให้เขาออกมาก่อนได้ไหม ดูสิ เจ้าเสี่ยวฟู เออ เอาเข้าไปได้ทีนี้จะกินผ่านมุ้งเลย เอา ไม่ออกมาเหรอ คิดสภาพนะ จะเคี้ยวยังไงว่ากินผ่านมุ้งอะ ฉันชอบความพยายามของแมวบ้านฉันนะ ทั้งเจ้าเสี่ยวฟูและเจ้าเสี่ยวไปค่ะ ไอตัวหนึ่งก็จะงับงับงับ ไอตัวหนึ่งก็จะกินผ่านมุ้งอะ ในท้ายที่สุดก็ต้องเปิดให้ออกอยู่ดีค่ะ ออกเองไม่ได้ ลาแล้วค่ะทุกคน ลาไปกับเจ้าส้มสองตัวนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย